สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เป็นของคนที่เกิดวันเสาร์ การดูดวงเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และอาทิตย์เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า เดี๋ยวเรามาดูว่าในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เนี่ย คนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเลือกไพ่ทั้งหมด 12 ใบ 12 ใบคือ 12 ตำแหน่งนะ ได้ไพ่ครบแล้ว มาดูใบแรกนะคะ ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณเองเนาะ เป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์ มองอย่างนี้นะ บางคนนะ จะมีความโดดเด่น มีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เนาะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีความลังเลใจ ไม่แน่ใจเกิดขึ้นก็ได้ สำหรับบางคนเนาะ หรือบางคนน่ะ สามารถ balance อารมณ์ของคุณน่ะ ได้คงที่ คืออาจจะมีความเป็นหยินเป็นหยางในตัวเองได้ดี เนี่ย สามารถ balance ได้ แต่บางคนอาจจะมีด้านใดด้านหนึ่งเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยก็มองว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะ ถ้าคุณ balance เรื่องอารมณ์เนี่ย บางคนเป็น มี เขาเรียกว่า เป็นคนที่มีบุคลิก สองมุมเนี่ย อยู่ในคนคนเดียวกัน ถ้าคุณ balance ในเรื่องพวกนี้ได้เนี่ย อะไรต่างๆในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มองว่ายังไงคุณก็ จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ตรงนี้นะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีอะไรให้คุณเข้ามาเลือกสองอย่าง แต่นี่สองอย่างนี้อันนี้ไม่ทราบเนาะ บางคนอาจจะเรื่องของความรักก็ได้ แต่ทีนี้ บางคนเรื่องการงานก็ได้ อย่างไรเนี่ยเราลองดูดีๆนะ ว่า สิ่งสองอย่างเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะคะ หา เลือกอันที่มีข้อเสียที่น้อยที่สุดนั่นแหละ จะได้ประโยชน์กับตัวคุณเองเนาะอาจจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องความรักหรือเรื่องสิ่งของหรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยลองดูนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่ง การเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยเป็นดาว จันทร์กับดาวศุกร์เขาเรียกว่าคู่ชู้คู่มีเสน่ห์เรามองอย่างนี้ การเงินของคุณเนี่ย อาจจะได้จากความเสน่หาได้จากการติดต่อสื่อสารการเดินทางเองได้จากการที่ กู้สถาบันการเงินก็ได้ หรือบางคน อาจจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณนะคะ แต่ทีนี้คุณเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายพวกซื้อของกินของใช้ค่ะเดินทางต่างๆจีปาถะบางคนน่ะ ซื้อของสวยของงามก็มีบางคนน่ะไปหมดในเรื่องของการศัลยกรรมเสริมความงามค่ะทีนี้ก็บอกว่าถ้าศัลยกรรมอะไรอ่ะดูให้ ดู สถานคลินิกที่ดีๆหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวที่เกี่ยวกับหมอเนี่ยเป็นประเกษตรบางทีเราอาจจะเจอหมอที่ยังไม่เก่งก็ได้นะแต่แนะนำว่าอย่างว่าถ้าอยากจะทำความ ศัลยกรรมความสวยความงามอ่ะเรารอให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายไปอยู่ในเรือน ราศีกรกฎก่อนไหมหลังพฤษภาไปแล้วนะคุณอาจจะเจอหมอเก่งก็ได้นะคะลองดูนะลองดูกันของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ เรื่องการเงินเนี่ย มันก็มองเลยว่า เตือนนิดนึงว่า ถ้าคุณมีเงินเก็บ อันนั้นคุณไม่เดือดร้อนละแต่ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บคุณไม่มีญาติพี่น้องดูแลไม่มีลูกหลานดูแลเนี่ย ถึงเวลางั้นน่ะคุณก็ต้องไป ทำงานแลกเงินใช่ไหมคะเกษียณแล้วก็ต้องไปทำงานเพื่อแลกเงินเลี้ยงชีพใช่ไหมณเวลานี้พยายามเก็บเงินนะคะอะไรที่มันไม่จำเป็นจริงๆอ่ะเราไม่ต้องใช้จ่ายเรื่องเสื้อผ้า ก็ ใส่ของที่มีถ้ามันใส่ไม่ได้แล้วเราค่อยซื้อหาใหม่ก็ได้นั่นก็เป็นทาง ป้องกันได้เนาะค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆเนี่ยของแต่ละคนหรือบางคนน่ะชอบการเสี่ยงโชคอันนี้คือการเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรนะทุกคนมีสิทธิ์เสี่ยงหมดแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าในโชคชะตาเราในพื้นเดิมของเราเนี่ยมีโชคจากการเสี่ยงโชคไหมเล่นพอประมาณจะได้ไม่ไปหนักตรงนั้นเนาะหรือ เราก็ได้มีการตัดเงินส่วนเนี้ย ไปเป็นเงินเก็บบ้างก็ได้นะคะลด ค่าใช้จ่ายลง ก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแหละคุณจะได้เห็นกันนะคะทีนี้ดูที่ ตำแหน่งสาชาบ้างตำแหน่งสาชาเนี่ย เป็นดาวพระราหูกับดาวเกตสาชาหมายเพื่อนเหมือนหมายถึงเพื่อนฝูงคนรอบตัวสังคมรอบตัวก็ได้ค่ะการติดต่อสาร สื่อออนไลน์เองการเดินทางการประสานงาน ประชาชนลูกค้าการสังสรรค์ก็ได้ทีนี้เป็นพระราหูกับดาวเกตต้องบอกงี้ว่าบางคนมีโอกาสที่จะสื่อสารสัมผัสในเรื่องของสิ่งลี้ลับเร้นลับได้นะแต่อันนี้บอกก่อนนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยหรือบางคนมีโอกาสที่ติดต่อสื่อสารการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้ค่ะบางคนเนี่ยอาจจะใช้เรื่องของโลกโซเชียลมาก มีการใช้พวก ออนไลน์อะไรเยอะก็ได้ หรือมีการ อยากจะค้าขายออนไลน์ หรือติดต่อเพื่อนออนไลน์ได้หมด บางคนจะได้พบเพื่อนเก่านะ อันนี้ก็ดูนะ เพื่อนเก่าคุณน่ะ พบกันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ฝากนิดนึง หรือบางคนเนี่ยมองว่าอย่างนี้ ถ้าเป็นลูกค้าคุณอาจจะได้ลูกค้าจากต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ ลูกค้า บริษัทต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยมีการ connection พวกนี้อยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลการเรื่องของการเดินทางนี่แหละ ในต่างถิ่นต่างแดน แต่ทีนี้ในสถานการณ์ตรงนั้นวิตกเรื่องอะไร สมมติถ้าคุณไปประเทศที่ อยากเที่ยวประเทศ เกาหลีใต้สมมติ คุณอาจจะมีความวิตกกังวลไปครั้งนี้อย่างเช่นบางคนไปศัลยกรรมใช่ไหมไปครั้งนี้ฉันจะผ่านตม.ไหมอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะนี่เป็นการยกตัวอย่างนะแต่ละคนน่ะไม่รู้ว่าคุณจะวิตกกันเรื่องอะไรนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งพันธุบ้างตำแหน่งพันธุเป็นดาวจันทร์ดาวเกต มองว่าคนในครอบครัว ไม่เกี่ยวคนในครอบครัวคนในครอบครัวคุณเนี่ย อาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้นนะแต่เกิดขึ้นในเรื่องอะไรของแต่ละครอบครัวหรือบางคนเนี่ย สามารถสัมผัสเรื่องสิ่งลี้ลับลึกลับได้นะ คือมีความอ่อนไหวไงมันก็จะสัมผัสเรื่องพวกนี้ได้ หรือบางคนน่ะมีเกณฑ์เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ติดแม่น้ำก็มี หรือบางคนในคนในครอบครัวคุณอาจจะเป็นการไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะปฏิบัติธรรมถือศีลต่างๆบางคนเนี่ยมีโอกาสได้บ้านได้รถ ที่ดิน ทรัพย์สินต่างๆโดยที่ไม่คาดคิดถ้าบ้านก็อาจจะเป็นบ้านที่ติดน้ำก็ได้ได้ที่ดินสวยๆที่ดินติดน้ำก็มีเหมือนกันนะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินทรัพย์สินต่างๆทีนี้การขอพรแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะให้ไปดูว่าจะขอกันเรื่องอะไรนะคะ ทีนี้ชุดตำแหน่งปุตตะบ้างตำแหน่งปุตตะคือเป็น บุตรบริวารสัตว์เลี้ยงคุณเองโครงการโปรเจกต์ต่างๆ การเดินทางระยะใกล้การเสี่ยงโชคก็ได้ หน้าไพ่เป็นอาทิตย์กับ พฤหัสบดีอันนี้เขาเป็นคู่มิตรคู่โชคลาภใหญ่ มองว่า บุตรบริวารคุณอาจจะให้โชคลาภคุณนะแต่จะให้แบบไหนเนี่ย ไม่ทราบ บางคนสร้างความปลาบปลื้มใจคุณก็ได้เช่นเขาจะสอบ ตำแหน่งที่ดีได้ตำแหน่งที่ดีหรือแข่งขันกีฬาได้รางวัลที่ดีก็ได้เหมือนกันแม้กระทั่งเขาสามารถทำยอดขายคุณได้เยอะเหมือนกันรวมถึงโปรเจกต์คุณเองก็มีโอกาสดีๆอาจจะการที่จะติดขัดน่ะ ก็อาจจะราบรื่นไม่ติดขัดก็ได้ แต่ในบางกรณีถ้ามันมีการติดขัดอะไรเนี่ยยังไงคุณจะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณทำให้ปัญหาที่คุณเจอคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งอริกันบ้างตำแหน่งอริเนี่ย อริก็คือ มุมบวกนะ ไม่ว่าคุณจะริเริ่ม บุกเบิกทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณเองต้องเรื่องของความคิดหนึ่งละต้องมีความคิดที่ดีมีการพูดจาที่ดีเพราะเป็นดาวพุธเนี่ยหรือเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารต่างๆคุณเตรียมเหอะข้อมูลต่างๆหาความรู้ให้ดีๆเนี่ย ยังไงอ่ะสิ่งที่คุณทำอ่ะมันมีโอกาสประสบความสำเร็จขึ้นได้เหมือนกันแต่ถ้ามองดูมุมลบบ้างมุมลบเนี่ย หรือคุณจะมุมลบมันก็มองว่าเป็นปัญหาอุปสรรคปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นคืออะไรบ้างล่ะ ดาวพุธกับมฤตยูมันเป็นเรื่องของเนี่ยสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็มองได้หลายมุมเนาะอาจจะเรื่องโรคภัยเองหรือในเรื่องของ ปัญหาจากบุคคลอื่นใครบ้างล่ะเนี่ยศัตรูเก่าศัตรูใหม่คู่แข่งขันทางการค้าเจ้าหนี้ก็ได้หนี้สินก็ได้ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเป็นปัญหาให้คุณในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง รวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีเองก็ได้เหมือนกัน แม้กระทั่งเรื่องโรคภัยที่บอก ดาวพุธมันเรื่องของเอกสารก็ได้เอกสารหรือความคิดของคุณเองเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการคิดแล้ว คิดไม่ตก เอ๊ะจะทำดีไม่ทำดีมันก็มีสำหรับบางคน ก็ค่อยๆแก้ไข ตั้งสติให้ดีๆเนี่ย ยังไงสิ่งที่คุณทำอ่ะ ก็สามารถดำเนินไปด้วยดีได้นะคะอันนี้ก็ค่อยดูนะสำหรับบางคนที่มีการแก้ไขนะคะหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยบางอย่างบางทีอ่ะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้ดูที่ปัตตานีบ้างปัตตานีเป็นดาวเสาร์ ดาวเสาร์พูดง่ายๆว่าคนที่มีคู่เรื่องความรักคุณเนี่ย อาจจะเรื่องของการหึงหวงกันการ เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ความใจร้อนความมุทะลุดุดันต่างๆหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยก็มีความ วิตกกังวลมีความทุกข์ใจในเรื่องของคู่ครองก็ได้ ไม่ว่ามองงี้นะสำหรับคนที่มีคู่กันไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย คุยกันดีๆ คุยกันด้วยเหตุและผลนะเนาะแต่อย่างว่าแหละบางคนเป็นคนขี้หึงขี้หึงแบบไม่มีเหตุผลคือคุณไม่สามารถที่จะไปคุยอะไรใครได้เลย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย สังคมเราบางทีเราติดต่ออะไรต้องติดต่องานทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช่ไหมคะคู่คุณเองก็ต้อง ใจเย็นนะต้องคือก็อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าถ้าเราไปติดต่อใครเนี่ยเราเองก็ต้องวางระยะห่างให้ชัดเจนเนาะเพราะว่าเราแต่งงานแล้วเนี่ย มันก็โอกาสมีที่คู่เราอาจจะเข้าใจผิดได้เหมือนกันนะคะอันนี้ต้องไปบริหารจัดการกันดีๆนะ ส่วน คนโสดคุณจะเจอคนเนี้ยคนนี้เป็นคนที่อาจจะลักษณะว่าดุก็ได้ ดุเป็นคนขี้หึง หรือเป็นคนที่ รู้จักใช้เงินก็ได้นะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนขี้เหนียวก็ได้ อันนี้ให้ใช้ระยะเวลาดูกันให้ดีๆไม่ต้องรีบร้อนใจเย็น หรือบางคนเนี่ยใครหาคู่ผ่านแอปก็เหมือนกันค่ะใช้เวลานิดนึงแม้กระทั่งบางคนเนี่ย คน ที่ความรักผิดหวังตลอดเนี่ยแนะนำว่าอย่างนี้ คุณลองไปดูดวงแบบที่วางลัคนาสีดูเนาะว่าเรื่องความรักดีไหมความรักดีก็มีไปแต่ถ้าความรักไม่ดีให้ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะคุณจะไม่มีความผิดหวัง มีเวลาแล้วเราไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโตให้ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่คุณอยากได้หรือบางคนเนี่ย อาจจะ ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย ฝากไว้นิดหนึ่งว่า ลองถามใจตัวเองให้ดีๆว่าพร้อมที่ทำหน้าที่สามีภรรยากันหรือยังครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหมเพราะศาสนาเขามีข้อจำกัดนิสัยไลฟ์สไตล์อะไรก็ว่าไป นะคะทีนี้ถ้ามีดาวเสาร์อยู่ในเรือนปัตตานีอย่างเงี้ย ในทางโหราศาสตร์เราเรียกว่า เป็นตำแหน่งพินทุบาทพินทุบาทคือ มีความทุกข์ใจ มีความร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับคู่ครองคุณเองอ่ะคุณลองไปดูนะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อาจจะเป็นอยู่แค่ คือนี่มีกรอบเวลาของไพ่นะคะก็อาจจะแค่เดือนกุมภาพันธ์นี่แหละลองไปดูนะคะทีนี้ดูที่ ตำแหน่งมรณะบ้างตำแหน่งมรณะ คืออะไร อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้หรือบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอ่ะทำให้คุณต้องการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนหรือมีเกณฑ์ห่างกันเนื่องด้วยสาเหตุของตัวตนแต่หน้าไพ่เป็นเรื่องของดาวพฤหัสบดีก็มองอย่างนี้ว่าบางคนอาจจะมีการเรียนต่อไหมเปลี่ยนแปลงที่จริงอาจจะแค่ปริญญาตรีไปมาเรียนต่อดีกว่าอาจจะมีตรงนี้ก็ได้หรือมีการไปพัฒนาลงคอร์สสั้นๆคุณก็ได้เหมือนกันนะคะอยากไปเพิ่มเติมความรู้เนี่ยมันก็การเปลี่ยนแปลงกันใช่ไหมคะ แต่ถ้ามองในมุมลบ อาจจะเป็นตัวคุณเองหรือบุคคลอื่นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยทำให้ เป็นปัญหาอุปสรรคกับคุณเป็นอย่างไรก็ต้องดูที่แต่ละคน ว่า ตรงนั้นน่ะ สถานการณ์ตรงนั้นเป็นเรื่องอะไรใช่ไหมคะโรคภัยด้วยเนาะ ทีนี้หน้าไพ่เป็นพฤหัสบดีก็บอกว่าอาจจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนไหม ตัวบทกฎหมายข้อระเบียบข้อบังคับครูบาอาจารย์พระสงฆ์หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมายไหมที่จะเป็นปัญหาคุณนะคะ หรือบางทีอันนี้คืออาจจะเป็นเรื่องของตัวแทนคุณหมอก็ได้ เนี่ยก็ลองดูนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งสุภาบ้าง ตำแหน่งสุภาเกี่ยวเรื่องของคุณพ่อ เจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่เอง ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ การค้ำประกัน connection การ เดินทางไกล หน้าไพ่เป็น อาทิตย์ พฤหัสบดี แล้วก็เป็นพระราหู ถ้าเราตัวอย่างเช่น เอาเจ้านายเนาะ เจ้านายคุณน่ะ บางครั้งเนี่ย เขาก็มีความที่ ปรารถนาดีคุณ ส่งเสริมคุณก็ได้ แต่บางครั้งเขาอาจจะมีคำพูดจาที่ ไม่ดีใส่คุณ ด้วยว่าเขาอาจจะโมโหอารมณ์โกรธไหม หรือพูดจาแบบ ไม่เพราะใส่คุณไหม ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ บางทีเราจะไปห้ามเขาพูดในทางที่ไม่เพราะมันห้ามยากใช่ไหม เพราะว่าอะไร เราเป็นผู้น้อย เขาเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ย มันอาจจะมีปัญหาได้ ถ้ายังไงก็พยายามใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ท่องอะไรที่คุณอยากท่อง ท่องในใจ ให้ใจเรามีความหนักแน่น คิดว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ย มันสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ ต้องดูนะ หรือใครจะมีการเดินทางไกลอะไรกันก็ตามเนี่ย ระมัดระวังในการสื่อสาร บางทีการสื่อสารกันไม่เข้าใจก็มีนะคะ ก็ให้ดูแต่คนเนาะ ทีนี้ดูที่กัมมะบ้าง กัมมะคุณไหมเป็นดาวอังคารกับพระราหู เกี่ยวเรื่องการงานการเรียนของคุณเนี่ย บางคนจะมีงานเข้ามาคุณรับผิดชอบแบบอย่างรวดเร็วเลย หรือบางคนมีการงานเข้ามาชอบเนี่ย คุณก็เป็นคนที่ทำงานคล่องแคล่วว่องไว แต่นี้เตือนไว้นิดหนึ่ง การทำงานคล่องแคล่วว่องไวอะดี เพราะอะไร มันเสร็จเร็ว แต่ในการที่เสร็จเร็วเนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นไหมคะ ทำงานอะไรก็ใช้ความละเอียดความรอบคอบหน่อย มันจะได้มีปัญหาเกิดขึ้น แม้กระทั่งบางที เรื่องของคำพูด ในที่ทำงานเองต่างๆก็ตามเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่พูดแล้วมันไม่สบายใจเนี่ย เหมือนกัน ไม่ต้องไปสนใจ งานเราทำอะไรอยู่ ทำไปเลยค่ะ เนี่ย ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกา งานคุณมันก็ จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะคะ หรือ ใครงานที่ใช้คำพูด ระมัดระวังนิดนึง ก่อนที่จะพูดอะไรไปคิดก่อนนะ ว่าคำพูดนี้มันจะส่งผลอะไรกับคุณไหมในเรื่องการงานนะคะ ใจเย็นอย่าใจร้อน คือธาตุลมบางที ปากมันไปก่อน ความคิดอีกมันก็มีใช่ไหมคะ อันนี้ดูแต่คนเนาะ ทีนี้เรื่องการงานเนี่ยฝากไว้นิดนึง บางคนเนี่ยทำงานมานานละ อยากเป็นเจ้าของกิจการ อันนี้คือใจเย็นนะ ทำงานที่เดิมก่อน คุณลองเสียเวลาไปดูดวง ดูว่าในพื้นเดิมคุณน่ะมีดวงที่เป็นเจ้าของกิจการไหมถ้ามีก็ทำไป ดูในเรื่องหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ถ้าดวงเราเนี่ยต้องเป็นลูกน้องเขาเนี่ยนำเงินไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ค่ะ แต่ทุกการลงทุนคุณศึกษารายละเอียดกันดีๆ ไม่แนะนำให้ออกเงินกู้ ส่วนใครที่จะลาออกมาทำธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ถ้าคุณตั้งใจเนาะต่อยอดสำเร็จธุรกิจแบบเนี้ยจะเจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ส่วนใครที่ธุรกิจมีปัญหา เรากลับมามองที่ปัญหาดูว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราไหม เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ในธุรกิจเราน้อยลงไปหรือเปล่า ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณเจริญรุ่งเรือง คุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน หุ้นส่วนบริวารตัวผลิตภัณฑ์เอง ปัจจัยภายนอกเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ปัจจัยภายในเป็นสิ่งที่เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะคะ คืออะไรบ้างล่ะ ตัวบุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบ วิธีการทำงาน หรือจะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาช่วยใช้ด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งราภะบ้าง ราภะคือเป็นดาวเกต ดาวเกตพูดง่ายๆว่าบางคนอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเรื่องรับผล ในขณะนั้นคือเรื่องอะไรล่ะ บางคนอาจจะรออะไรยังไม่ได้สักทีอย่างนี้ก็ได้ หรือบางคนน่ะอาจจะมีการไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอง หรือสิ่งลี้ลับเนี่ยมีโอกาสได้นะ แต่ถ้าได้เนี่ยต้องบอกก่อนนะ เฉพาะคนสายบุญที่จะได้ตรงเนี้ยมันรวมถึงการเสี่ยงโชคก็ได้นะ มีโชคมีลาภแบบนั้นก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลาภผลเก่าๆ ลาภผลเก่าๆก็คืออะไรล่ะ ดูก่อนว่าก่อนหน้านี้คุณมีอะไรทำไว้ป่ะอาจจะเป็นลาภผลของคุณเอง หรือได้จากต่างถิ่นต่างแดน ทีนี้ในกรณีต่างถิ่นต่างแดนแบบที่บอกอ่ะ มันต้องมีเรื่องธุรกิจไหม มีญาติพี่น้องไหม หรือมีเรื่องของทำสื่อออนไลน์ไหมคะ เนี่ยก็จะมีเกิดขึ้น ทีนี้ลาภผลบางคนนะ มันเป็นของกินของใช้ของส่วนของงานใช่ไหม ลูกค้าก็ได้ เป็นลูกค้าเก่าของก็ได้ แม้กระทั่งถ้าเป็นเรื่องความรัก คนเก่าคุณน่ะจะกลับมาก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ฝากไว้นิดนึง ดูนะว่าคนเก่าคุณน่ะจากคุณไปแบบไหน แล้วกลับมาหาคุณแบบไหน ไตร่ตรองกันให้ดีๆค่ะนะคะ ทีนี้เราก็ดูตำแหน่งวินาศบ้าง ตำแหน่งวินาศคือสิ่งที่คือคนใกล้ตัว สิ่งที่ช่วยเหลือคุณได้ สิ่งที่ปกปิด เป็นดาวอาทิตย์ ดาวพุธดี ดาวมฤตยู มองว่าจะมีคนใกล้ตัวหรือหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานเอกชน เจ้าหน้าที่รัฐก็ได้ หรือวัดครูบาอาจารย์พระสงฆ์หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมาย ตัวบทกฎหมายเองก็ได้เหมือนกันมฤตยูก็อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้ สิ่งที่ได้รับอะไรก็ว่าไป หรือเป็นเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีสามารถช่วยเหลือคุณได้เหมือนกัน แต่เราต้องรู้ว่าในบริบทนั้นเราเกี่ยวข้องในเรื่องอะไรเนาะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึง มุมลบเนี่ย วินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยนะคะ คือใคร บุคคลที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยสามารถเป็นปัญหาคุณได้เหมือนกัน นะก็ลองไปดูนะคะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น ขอให้อย่าใจร้อน ค่อยๆแก้ไขไป หรือบางครั้งอ่ะมันอาจจะมีเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องไหมในวิธีการแก้ไขของแต่ละคนนะคะอาจต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเนาะ ทีนี้ทุกคนมีการดูเรื่องของสุขภาพนิดนึง สุขภาพสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องอะไรบ้าง ความเครียด ความวิตกกังวลเอง เรื่องสายตา ความดัน เบาหวาน เลือด หัวใจ แขน ปาก ท้อง กระเพาะ แล้วเป็นเรื่องของ ระบบ น้ำย่อยอาหาร กรดไหลย้อน หน้าอก ระบบขับถ่าย ระบบต่อมน้ำเหลือง แล้วก็เป็นเรื่องของ สะโพก ต้นขา เท้า โรคซึมเศร้า โรคอัลไซเมอร์ โรคภายใน โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู ทุกคนมีการตรวจร่างกายประจำปีใช่ไหมคะ ลองสังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันดูว่าสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงเวลาออกกำลังกายละ จะออกแบบไหนก็ได้ที่คนชอบที่คนถนัด แต่นะแน่นอนว่าการเดินวันละ5กิโลสัก6เดือน ทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ย ก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุละ เราก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรง ส่วนใครที่น้ำตาลไขมันปกติออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ ร่างกายจะแข็งแรง ทีนี้เราใช้ไพ่มหัศจรรย์อีกชุดหนึ่งดูว่าไพ่เขาอยากจะแนะนำให้คุณเนี่ยไปเสริมดวงอะไรกันในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใบแรกเขาคุณไปไหว้พระพิฆเนศเรื่องของศิลปะปัญญาความสำเร็จ ใครติดขัดอะไรลองไปขอพรดูนะคะ ใบที่2ไปไหว้พญาครุฑขอเรื่องเมตตามหานิยมอำนาจวาสนาการคุ้มครอง ใบที่3พระศิวะ ขอเรื่องการงานการเงินพ้นทุกข์หายเจ็บป่วย อันนี้ลองไปดูนะแต่ ถ้าไม่สะดวกทำตามไพ่แนะนำ ไม่เป็นไรไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนก็ได้ที่คุณเคารพนับถือก็ถือเป็นการเสริมดวงเหมือนกันแต่อาจจะมีบางคนเท่านั้นเนี่ยที่มีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายมันเยอะไม่สามารถที่จะ ใช้เงินในการทำเสริมดวงคุณเนี่ย เรามีวิธีเสริมดวงโดยไม่ต้องใช้เงินก็ได้ค่ะคือการคิดดีพูดดีทำดีการดูแลบุพการีการเปิดบทสวดมนต์ฟังในบ้านแต่ไม่ต้องเผื่อแผ่เพื่อนบ้านนะ เดี๋ยวจะมีปัญหา ตัวคุณน่ะสวดมนต์ก็ได้นั่งสมาธิก็ได้วันละ5นาที10นาที แรงกายจิตอาสาเหมือนได้หมดอ่ะเป็นการเสริมดวงได้หมด บุญกุศลเนี่ยมีอยู่รอบตัวเราแต่เราอ่ะจะหยิบยกบุญแบบไหนขึ้นมาทำเพียงแต่ขอว่าอย่าห่างบุญอย่าทิ้งบุญบุญจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆเกิดปาฏิหาริย์ทุกคนได้นะคะทีนี้เราพูดการดูดวงกันบ้างการดูดวงเนี่ยคือนี่เป็นประสบการณ์ของตัวเองเนาะ คือ20ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นดูดวงไม่เป็นไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ก็ชอบดูหมอก็ไปนั่งดูเขาทักว่ามีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะต้องตัดเล็บตัดผมใช้เงินอีก 3,000 ซึ่งไม่ได้เชื่อการสะเดาะเคราะห์แบบเนี้ย ก็ไปทำบุญปกติแหละแล้วถวายสังฆทานสวดมนต์นั่งสมาธิมาหลายปีมากผลปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแต่ผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ได้นะคะมีคนให้ความช่วยเหลือก็เลยคิดว่าน่าเกิดจากบุญกุศลที่เราทำนี่แหละอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ถ้าคุณเจอลักษณะแบบนี้คิดว่าคุณก็ ไปทำบุญกันนะคะแล้วก็กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปขอพรท่านไปล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบก็ได้นะ ผ้าถุงแม่คุณเองก็นำมาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าได้เหมือนกันใช้ผ้าถุงพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณแต่คิดว่าทดลองทำดูก็ได้เพราะอะไรคุณไม่ต้องไปเสียเงิน แต่สิ่งที่ใกล้ตัวคุณก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ สิ่งนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิละกันเพราะว่าหลักสูตรที่ศึกษามาเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะคะเขาจะมีการเดินจงกรมมีการนั่งสมาธิบริกรรมคำพุทโธเอาไว้ที่ไหนก็มีที่เลือกคือ หน้าผากหัวใจท้อง คุณชอบอวัยวะส่วนไหนคุณไว้ส่วนนั้นจะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนทำได้หมดคุณก็ทำกันไว้วันเล็กวันน้อยเหมือนการโยกกระปุกออมสินนะคะวันหนึ่งกระปุกออมสินไม่เต็มบางทีไม่ทันเต็มทุกคนเป็นของเก่ากระปุกออมสินเนี่ยจะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติมาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้นจะช่วยเหลือได้อย่างไรคนที่ปฏิบัติจะรู้ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับโรคเครียดต่างๆเวลานอนเนี่ยคุณพุทโธได้เลยค่ะโรคต่างๆจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้ก็เรื่องกรรมนะคะกรรมนี่มี2ประเภทคือกรรมดีกรรมไม่ดีใช่ไหม กรรมคือการกระทำกรรมของเราคือการกระทำของเราไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเองโดยวิธีไหนตามหลักศาสนาที่แต่คนนับถือหลักคำสอนพระเจ้าการสวดมนต์การนั่งสมาธิ ศีลห้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะทำให้สิ่งคุณเจอเบาบางลงไปและเกิดสิ่งดีๆกับคุณเองแต่ทุกคนเนี่ยจะเชื่อจากปากนะอย่างเดียวไม่ได้ทุกคนต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยคือการทดลองสุดท้ายเนี่ยชีวิตคือการเดินทางนะคะถนนของทุกคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนทุกคนสามารถตัวรอดได้ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอเนี่ย คือแบบทดสอบ ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ยจนการพัฒนาตัวเองก็ไปอีกระดับหนึ่งจะทำให้คุณแกร่งขึ้นเก่งขึ้นใจแกร่งก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามวันเวลาที่คุณสะดวกจะช่วยสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณค่ะ